สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ CBR นะครับผม CBR 150R นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถ ตัว CBR ตัวปีเก่าหน่อยนะครับ ปี 57 นะครับคันนี้ แต่สภาพสวยงาม เดิมๆจากห้างเลยทุกชิ้นเลยครับ ข้อมูลที่เราพูดไปนี่เป็นข้อมูลจริงทุกอย่างนะครับผม เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะครับ กดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดนะครับ ถ้าไม่ตรงตามที่พูด ซื้อไปแล้วเอามาขายคืนได้เลยนะครับ คืนเงินให้นะครับ คันนี้เป็นรถ จดพฤศจิกา57นะครับ เป็น CBR 150R นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ล้มแปะก็ไม่มีนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ตรวจดูเรียบร้อย รถใช้แค่ 7,000 กว่าโลนะครับผม สวยงาม เดิมๆจากห้างเลย สวยใสเลยนะครับ ชุดสีเดิม สติ๊กเกอร์เดิม ล้อเดิมยางเดิมนะครับผม เครื่องดีศูนย์ดี ครับผม เครื่องยังใสๆอยู่แห้งๆเลยนะครับ ท่อเดิม ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีเลยครับ ใช้น้อย 7,000 กว่าโล รถจอดในบ้านนะครับ สีก็ยังสดใสเหมือนออกห้างเลยครับ จริงๆรถ ร่วม10 ปีเลยนะครับ แต่ฝาท่อนี้มีรอยหน่อยนะครับผมกับเก็บให้เรียบร้อยพ่นสี เก็บสีให้นิดหน่อยนะครับ ฝาท่อนี้ มาถึงก็มีรอยหน่อย จานดิสก็ยังหนาอยู่เลยนะครับผม นี่ก็ยางก็ดอกยาง เดิมๆจากห้างเลยนะครับผม ป้ายกทม ป้ายกทม ทุกอย่างก็เดิมๆไฟเลี้ยวก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ไม่มีแตกหักอะไรเลย โซ่สเตอร์นี่ก็ ประมาณ 80% นะครับ เดิมๆจากห้าง พักเท้าก็ยังไม่สึกอะไรเลยครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ถังสวยเลยไม่มีรอย เดี๋ยวให้ดูเครื่องฝั่งซ้ายนี่นะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ กระจกหน้าชิวที่ก็เดิมหมดเลยเดิมจากห้าง คันนี้ไมล์แท้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเอามาขายเอง ไมล์ก็ 7,953 นะครับ ซื้อมาเกือบ10 ปีรถไม่ค่อยได้ใช้ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเครื่องนิ่มๆ คันนี้เดี๋ยวเปิดราคา 35,500 บาทนะครับ รวม ค่าโอนจดใหม่ ภาษีพรบถึงปี68เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เขาจอดไว้ภาษีเขาไม่ได้ต่อเลยตั้งแต่ปี62เดี๋ยวต้องจดใหม่นะครับ ก็เปิดราคา 33,500 ทำให้หมดเลยทุกอย่าง รวมค่าโอนภาษีพรบ รถสวยๆเลยนะครับสวยใสเหมือนออกห้างเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจก็โทรมาได้ 0851185995 นะครับ คันนี้ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ขอบคุณครับ